มึงได้ยินเสียงคำรามปะตอนที่ฟ้าผ่า
เออ กูได้ยิน
มึงว่า อาจารย์ถากูลหวังอะไรวะจากการเอาหินสองชิ้นนี้ไปทำพิธีอะ
ทั้งๆที่ได้หินสองก้อนนั้นมันอยู่ในมือแล้วแท้ๆ โถ่เว้ย
อาจารย์ อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าหินศิวลึงกับหินโยนิ จะสามารถนำทางให้เราได้เจอเมืองตามพอลิงได้อีกครั้ง
แต่ถ้ามันไม่เอาหินกลับไป ฉันก็จะปลุกอาตมาในตัวกาลการได้อยู่แล้ว การที่ฉันได้พบบันทึกเก่าแก่ของกาลการ การที่ฉันได้ไปยืนที่ซากเมืองนั่นอีกครั้ง มันทำให้ฉันเชื่อว่าทุกข้อมูลที่พุ่งเข้ามาหาฉัน เพื่อให้ฉันได้พบกับความยิ่งใหญ่ในอดีตของกาลการ ผู้ควบคุมธาตุดินแห่งเมืองตามพรลิง
หรือว่าอาจารย์ถากูลมันจะมีพลังผู้ควบคุมธาตุเหมือนพวกเราวะ
แต่ตอนที่ฟ้าผ่า มันไม่เห็นมีอาการของพวกเราเลย แต่เสียงคำรามนั่น ทำให้กูรู้สึกเหมือนว่าการทำพิธีครั้งเนี้ย ไปปลุกอะไรขึ้นมาเลย
แต่ที่แย่กว่าเลยคืออาจารย์ถากุลมันเห็นพลังพวกเราสามคนแล้วอะ
ถ้าอย่างนั้น การที่เมืองตามพอลิงหายสาบสูญไป ก็เกิดจากการที่สิ่งค้ำยันพังทลาย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อนครับ
สุริยะอสุนีและอาโปก่อการกบฏต่อกาลการ จากบันทึกในจดหมายเหตุสมัยราชวงศ์ถัง พูดถึงเรื่องตันมาหลิงหรือตามพรลิง มีข้อความที่เป็นเรื่องเล่าหลังจากที่ตามพรลิงสาบสูญไปว่า เดิมทีเมืองตามพรลิงเคยเข้มแข็งกว่าอาณาจักรใดๆเพราะมีผู้ควบคุมธาตุดินที่เป็นนักรบกล้าแกร่งอย่างกาลการ ที่สถาปนาเป็นผู้ปกครองสูงสุด แต่พราหมณ์ผู้คุมธาตุที่เหลือทั้งสาม สุริยะอสุนีและอาโปกลับก่อการกบฏ และได้ร่วมกันใช้คาถาหัวใจพระเวท แยกอาตมันออกจากร่างของกาลการ และนำไปผนึกซ่อนไว้ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เมื่อธาตุทั้งสี่เสียสมดุล จึงทำให้เมืองตามพรลิงล่มสลาย ถูกธรณีสูบและถูกกลบฝังไปตลอดกาล แต่ณวันนี้ ฉันพยายามที่จะรวบรวมธาตุทั้งสี่ให้ได้มาพบกันอีกครั้ง
หลังจากอาจารย์รวบรวมได้แล้ว อาจารย์จะทำไงต่อครับ